สวัสดีครับทุกคนกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับวิดีโอนี้นะครับก็เป็นวิดีโอสาธิตนะครับการเช็คนะครับ Samsung ติดล็อกรายเดือนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนการเช็คให้นะครับโอเคลำดับแรกต้องบอกคุณลูกค้าแบบนี้นะครับว่า ให้กดเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าของเครื่องเลื่อนลงมาหาคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับพอเรากดเข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับจะมีหัวข้อให้เลือกนะครับให้เราเลือกคำว่าข้อมูลสถานะนะครับกดเข้าไปเลยเสร็จแล้วนะครับเลื่อนเข้ามาดูด้านล่างนะครับจะมีหัวข้อคำว่า Device Service นะครับถ้าเกิดขึ้นคำว่าเปิดใช้งานนะครับแสดงว่าตัวเครื่องนี้ติดล็อก รายเดือนแน่นอนนะครับซื้อมือสองก็ต้องระวังไว้นะครับ หรือว่า ท่านใดที่ อยากตรวจสอบเครื่องตัวเองนะครับว่าติดล็อกหรือเปล่าสามารถกดเข้าไปดูได้เลยหลังจากนั้นให้กด เข้าไปที่เกี่ยวกับเหมือนเดิมนะครับแล้วเลื่อนใหม่นะครับให้เลื่อนคำว่าหมายเลขรุ่นนะครับ ตามคลิปนี้เลยนะครับกดเข้าไปนะครับ ก็สถานะตรงนี้จะไม่โชว์อะไรนะครับ ส่วนตัวเครื่องที่ไม่ติดล็อกใช่ไหมครับ เดี๋ยวพี่จะเปิด ให้ชมนะครับ ว่า หน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับคนที่ซื้อโทรศัพท์ Samsung มือสองนะครับอันตรายมากเลยนะครับติดล็อกนะครับเพราะว่าตัวเครื่องไม่ได้แจ้งอะไรเลยนะครับว่า จะล็อกหรือว่าจะติดค่ายไหนนะครับก็ซื้อมางงๆสุดท้ายนะครับใช้งานได้เดือนสองเดือนติดล็อกรายเดือนทันทีโอเคเหมือนกันนะครับกดคำว่าการตั้งค่านะครับ อันนี้สำหรับเครื่องที่ไม่ติดล็อกนะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่า โอเค เดี๋ยวเราเปิดไปพร้อมๆกันทั้งสองเครื่องเลยนะครับ โอเคเข้ามาที่การตั้งค่าเสร็จปุ๊บนะครับกดเข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์เลือกเหมือนเดิมนะครับข้อมูล นะครับเลื่อนมาสังเกตเห็นนะครับว่าทางซ้ายมือจะไม่มีคำว่า Device Service นะครับทางซ้ายมือคือไม่ติดล็อกนะครับและหัวข้อต่อไปที่จะต้องเช็คนะครับ เข้าไปที่ หมายเลขรุ่นเหมือนเดิมนะครับที่เรากดเมื่อสักครู่นี้นะครับ กดย้ำๆนะครับแล้วหัวข้อผู้พัฒนาจะเปิดขึ้นมานะครับเลื่อนลงมาใต้คำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์จะมีหัวข้อทางเลือกผู้พัฒนานะครับ สังเกตไหมครับว่าทางซ้ายมือจะมีหัวข้อคำว่า โอ อี เอ็ม นะครับทางขวามือจะไม่มีหัวข้อ โอ อี เอ็ม นะครับนี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่เอาไว้สำหรับเช็คเครื่องหน้าร้านตัวเองนะครับรวมไปถึงเทคนิคการซื้อเครื่องเข้านะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook หรือว่าช่องคลิปวิดีโอ YouTube ของเราด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปด้วยเทคนิคการเช็คเครื่องติดล็อกรายเดือนนะครับ เราจะได้ไม่ซื้อเครื่องแล้วมานั่งเสียเวลาปลดล็อกทีหลังนะครับ โอเค วันนี้ขอลาไปด้วยคลิปวิดีโอการเช็คและตรวจสอบเครื่องติดล็อกรายเดือน Samsung นะครับ สวัสดีครับ